ค่ะวันนี้เราจะมาดูการใช้อัน สูตรขาวนะคะ ใช้ ใช้อันกาแฟสองถุงสองห่อนะคะ กับมะนาวสองลูกและยาสีฟันนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าขัดไปแล้วมันจะขาวจริงไหมคะ มาดูกันนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ ขาวขึ้นจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ใครสะใครใช้ดีใจมากค่ะเพราะทำให้ขาวขึ้นดีๆสูตรนี้ขาวจริง ๆนะคะ ใครไม่เชื่อลองไปใช้ดูนะคะ ขาวจริง ๆ ค่ะ ถ้าไม่เชื่อเราจะเสียใจค่ะ ไปใช้ดูเลยค่ะ